สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ วันนี้ก็มาแนะนำนะคะเสื้อนะคะท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ หรือเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวา แล้วก็เสด็จแม่ยารินนะคะทัศนีเทวีนะคะ หรือท่านแม่นะคะท้าวสมุทรเทวีนะคะ ใส่นะคะเพื่อเพิ่มพลังงานดีๆนะคะ เวลาเราไปไหนเนี่ยนะคะจะได้มีพลังงานดีๆคอยคุ้มครองรักษาเรานะคะ แล้วก็เวลาที่เราไปทำบุญอย่างเงี้ยนะคะ ท่านจะได้เชื่อมโยงบุญกับเรา วันนี้พี่มินก็จะใส่เสื้อท่านไปทำบุญที่วัดพระทันตอาสภารามเช่นเดียวกันนะคะ คอยนะคะแบ่งปันเชื่อมโยงพลังงานกระแสบุญกับท่านไว้สม่ำเสมอนะคะ เราทำบุญของเราเองเนี่ยโอเคละดีมากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเรายิ่งมีการเชื่อมโยงนะคะ ปฏิสัมพันธ์กับพลังงานของเทวดาเนี่ยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะ ดังนั้นก็นะคะมาบูชากันได้นะคะ ร่วมบุญกันได้นะคะ บูชา 599 บาทนะคะ ได้พลังงานที่ดีๆ แล้วก็ได้รูปนะคะ รูปที่มีลิขสิทธิ์ก็คือเป็นของเราเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้รับนะคะกระแสพลังงานดีๆจากท่านด้วยนะคะ ก็มาร่วมบุญกันได้นะคะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ